สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช็อกเลย ใครเห็นก็ต้องทัก ชาวเน็ตตาดีเห็นคนนอนบนหลังคาบ้านหมอเจี๊ยบ รู้แล้วเป็นใคร สุดปังในทุกๆด้านจริงๆค่ะสำหรับเจี๊ยบลลนา หรือหมอเจี๊ยบที่ตอนนี้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับแฟนสาว เดียบุษรา เก็บเงินสร้างเรือนหอ 10 ล้านอยู่ด้วยกัน บอกเลยค่ะว่าทั้งหลังใหญ่อลังการและสวยมาก โดยหมอเจี๊ยบได้เผยแพร่คลิปรีวิวภารกิจสร้างน้ำตกใน 1 วัน บ้านหมอเจี๊ยบ episode 7 ผ่านช่อง YouTube ไปแล้ว แต่งานนี้หลายคนต่างสะดุดตาไปที่คนที่นอนคว่ำอยู่บนหลังคาทำเอาตกใจหนักมาก อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ทำไมไปนอนบนบ้านหมอเจี๊ยบแบบนั้น จนกระทั่งหมอเจี๊ยบออกมาเผยแล้วว่า ขอชี้แจงต้นคลิป YouTube บ้านหมอเจี๊ยบ episode 7 ที่เพิ่ง on มีผู้ชายนอนคว่ำอยู่บนหลังคา จริงๆ เจี๊ยบดูคลิปนี้หลายรอบ ยังมองไม่เห็น มองผ่านไปไวมาก พอเห็นแล้วแอบตกใจ เพราะไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใครเหมือนกัน ไปสืบมาแล้ว พี่เขาเป็นคนของทีมผู้รับเหมา มาเก็บงานที่เหลือ ไม่ใช่เป็นโจรแต่อย่างใด ขอบคุณทุกคนที่ตาดีมองเห็น เป็นห่วง และทักกันเข้ามาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ